ในที่สุดเราก็มาถึงที่ภูเขาไปหลงนี่ได้เสียที ตามข้ามา ภูเขาไปหลงนั้นกว้างใหญ่เป็นอย่างมาก ไม่ง่ายที่จะหาที่ดีๆได้ ข้าคิดว่าพวกเขาก็น่าจะเริ่มหาจุดเป็นของตัวเองกันแล้วเช่นกัน ท่านเจ้าเมืองขอรับ เป็นไปได้ไหมว่านักดาบหญิงผ้าขาวนั่นก็อาจจะอยู่ที่นี่ด้วยเช่นกัน ก็เป็นไปได้ แต่ตอนนี้ที่นี่มีนักรบอยู่ไปทั่วทุกที่ แม้ว่านางจะอยู่ที่นี่จริงๆ ข้าก็ต้องใช้เวลาเป็นอย่างมากเพื่อหานาง ว้าว พวกนักรบเต็มไปหมดเลย หากข้าฆ่าทั้งหมดนี้ได้ ข้าก็น่าจะได้แต้มวิวัฒนาการมากเป็นโข ระวังตัวเอาไว้ด้วยล่ะ เมื่อเจ้าเข้าสู่อาณาจักรลับเป็นครั้งแรก มีนักรบมากเกินไปในปีนี้ บางทีอาจจะมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นหลังจากนี้ เราจะรออยู่ที่นี่ไปก่อน รองั้นหรือ ทำไมเราไม่พากันเข้าไปข้างในเลยล่ะ หากเจ้าไม่รู้อะไรก็จงหุบปากไปซะ เจ้าคิดว่าอาณาจักรลับจะเปิดได้ง่ายๆหรือไง เวลาและสถานที่ของอาณาจักรล้วนเป็นการสุ่ม นี่เราจะมัวแต่นั่งและรอความตายจริงๆหรือ เจ้าก็เพียงแต่ต้องรออย่างอดทนเพียงเท่านั้น หากมีใครรู้สึกไม่สบายใจตรงไหน ก็ให้มาพูดใส่หน้าข้านี่มา นี่มันเขาสามารถทำได้จริงๆหรือ แล้วพวกเราจะเข้าไปในอาณาจักรลับได้อย่างไร ไม่ต้องกังวลไปเมื่อใดที่อาณาจักรลับปรากฏขึ้น ข้าก็จะพาพวกเจ้าเข้าไปเอง บางทีอาณาจักรอาจจะปรากฏขึ้นที่นี่หรือบางที อย่าเพิ่งพุ่งเข้าไปให้ข้าเข้าไปหาหนทางให้ก่อน พอดีข้าไม่อยากจะรบกวนท่านปรมาจารย์ฉางเป่ยด้วยเรื่องแค่นี้นะสิ ไปกันเลย ยาฮู เห็นว่าพวกเขาได้ไปในทางของตนเองแล้ว จะดีกว่าถ้าข้าหาทางอื่นได้ หืม มีจุดประสงค์อะไรในการต่อสู้ตรงนี้ทั้งที่ยังไม่ได้เข้าไปในอาณาจักรลับกันนะ ก็แค่ลูกเจี๊ยบตัวเดียวกลับกล้ามาเผชิญหน้ากับข้างั้นหรือ บัดซบนางหลบได้เฉยเลย อยู่ตรงนั้น ระวังเพลิงนั่นด้วย อากก็ไม่ได้แย่ถึงแม้แต่วิวัฒนาการจะไม่ได้แย่อะไร แต่ที่นี่ทุกหนทุกแห่งคือการต่อสู้น่าสนุกชะมัด สตรีนั่นมีความสามารถไม่น้อย มาฆ่านางด้วยกันเถอะ มาเลยข้ามีแผน พรายเริงระบำ อาอาในที่สุดก็มาถึงทางเข้าได้เสียที ท่านเจ้าเมืองดูคนที่มาถึงก่อนเรานั่นสิ เราเดี๋ยวนะ นี่มันทำไมคนคนนี้ถึงได้ดูคุ้นๆกันนะ